ไม่มาไม่ได้แล้วกับงานประจำปีวัดยกกระบัตรจังหวัดสมุทรสาคร ชวนมานมัสการและปิดทองหลวงพ่อคุ้มที่งานประจำปีวัดยกกระบัตรตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 มีนามาค่ะมาทำบุญพร้อมกับหาของอร่อยกินกัน ไม่ต้องไปไหนไกล เดินมาหลังจุดจำหน่ายธูปเทียนทอง เราก็จะมาเจอกับอาณาจักรความอร่อยของร้านซาลูของกินและขนมคือเพียบนี่เลยเราก็มาเริ่มเบาๆด้วยเห็ดย่างสไตล์ไต้หวัน ราคาชุดละ 50 ซอสที่เราเลือกมาวันนี้คือเทริยากิเห็ดฉ่ำหอมเนยแถมเข้ากับซอสมาก ส่วนนี่กุ้งอบวุ้นเส้นที่ราคาโคตรย่อมเยาแถมมีเครื่องให้เลือกอร่อยหลายแบบ โดยราคากล่องเล็กจะอยู่ที่ 20 กล่องใหญ่แบบนี้ก็ 50 ก่อนจะกินก็ให้โซะน้ำจิ้มเข้าไปก่อนเพื่อเพิ่มความแซ่บวุ้นเส้นเขาเนี่ยจะมีความเหนียวนุ่ม รสชาติเองก็กำลังดีเลย ส่วนข้างกันก็จะมีกะเพราชามละ 30 ราคาคือดีมาก ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่เครื่องก็มี ไข่ 1 ฟอง 30 2 ฟอง 40 แต่อย่างของแบบเหล่านี้จัดมาเลยกับไข่ 2 ฟองที่โปะบนกะเพราค่าตัวจะอยู่ที่ 60 จะกินคู่กับน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกปลาก็จัดมาเลย แต่ที่แน่ๆกะเพราเขาคือแซ่บมาก มาแซ่บกันต่อเลยกับหม่าล่าที่ร้านอาหมวยเกียเครื่องใดๆก็เลือกหยิบตามความอยากกิน เขามีทั้งแบบต้มและแบบยำด้วย วันนี้เราจัดมาเป็นแบบยำ ยำหม่าล่าเขาเข้มข้นมาก ขนาดเผ็ดน้อยเราก็ยังแอบชาอยู่นะเนี่ย น้ำลำไยถึงต้องเข้ามาด่วน ความหวานหอมสดชื่นของลำไยจะดับความเผ็ดนี้เอง หรือจะจัดต่อเป็นของหวานเลยก็ย่อมได้ ช็อกโกแลตดูไบไส้แน่ๆ ขนมไข่ลิงสุดนุ่มนิ่มไส้แน่นก็น่าโดน สนนราคาอยู่ที่4ลูก 49 เลือกอร่อยได้หลากหลายไส้ ตัวแป้งจะมีความนิ่ม ไส้คือแทบจะทะลักเลย ส่วนขนมเหรียญ10 วอนชีสยืดก็ยังกินเพลิน นอกจากถ่ายรูปสวย รสชาติที่มีความเค็มนัวของชีสเข้ากันได้ดีกับความหวานหอมของแป้ง ส่วนใครที่ชอบขนมแบบเย็นชื่นใจ มาเลยค่ะกับแก๊งนมนางยักษ์ เมนูนี้พวงไข่พระอภัย น้องจะเป็นรสชาอัญชันเลมอน ความเปรี้ยวหวานของตัวเนี่ยทำให้สดชื่นมาก ส่วนใครที่ชอบกินของจุบจิบเราขอแนะนำข้าวเกรียบเผ็ดหอมเรือนแม่มณีกรอบชิ้นใหญ่ทอดสดใหม่ 3 ถุงร้อยกันไปเลย เอาไปกินเพลินๆจอยๆ บอกได้เลยว่าภายในงานประจำปีวัดยกกระบัตรของกินคือฉ่ำของใช้ก็มีให้เลือกซื้อ มหรสพหรือคอนเสิร์ตก็มี มาเพลิดเพลินรื่นเริงกันได้เลย งานมีถึงวันที่ 9 มีนาเท่านั้นนะ